สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายกล้านรงค์ สุพันธ์ ชั้น หกศูนย์สี่ เลขที่ สี่ ครับ
ดิฉันนางสาวธนัชพร พรหมเดช ชั้น หกศูนย์สี่ เลขที่ ยี่สิบห้า ค่ะ
ค่ะ และดิฉันนางสาวปริชยา ละอองแก้ว ม หกศูนย์สี่ เลขที่ สี่สิบสอง ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอวิจัยเรื่องน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นกันค่ะ
ค่ะ เราจะมาเริ่มกันที่ที่มาและความสำคัญของงานวิจัยครั้งนี้กันเลยนะคะ ค่ะ คนไทยนะคะมีความผูกพันคุ้นเคยกับมะพร้าวมาเป็นระยะเวลานานค่ะ พวกเราคนไทยได้ใช้ประโยชน์จากทุกส่วนของมะพร้าว ตั้งแต่ผลอ่อนมาจนถึงผลแก่เลยค่ะ ตลอดจนส่วนต่างๆของมะพร้าว ทั้งเปลือก กะลา ใบ ลำต้น และแม้แต่ก้านของใบ เราก็ยังนำมาใช้ประโยชน์ประโยชน์ได้ค่ะ ซึ่งทั้งนี้นะคะ มะพร้าวก็ยังสามารถแปรรูปมาเป็นน้ำมันมะพร้าวได้ด้วยค่ะ ซึ่งน้ำมันมะพร้าวนะคะ ยังเป็นส่วนประกอบของอาหาร เนยเทียม สบู่ ทั้งยังสามารถนำมาบำรุงผิวได้ด้วยค่ะ ซึ่งคุณภาพของมะพร้าวนะคะ ขึ้น ขึ้นอยู่กับกรรมวิธีสองกรรมวิธีนั่นเองค่ะ นั่นก็คือการทำน้ำมันมะพร้าวด้วยวิธีการสกัดเย็น และน้ำมันมะพร้าวด้วยวิธีการสกัดร้อนค่ะ ซึ่งนะคะทั้งสองวิธีนี้ก็จะอาจจะเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันเมื่อมีการเก็บรักษาไปสักระยะเวลาหนึ่งก็อาจจะทำให้เกิดกลิ่นที่ไม่ปกตินั่นคือกลิ่นหืนนั่นเองค่ะ และก็อาจจะทำให้เกิดสีขุ่นขึ้นได้ค่ะ จากเหตุผลดังกล่าวนะคะทำให้ผู้วิจัยนะคะมีความสนใจที่จะศึกษาคุณภาพและศึกษาอายุการเก็บรักษาน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นค่ะ ทั้งนี้ก็เพื่อเพิ่มมูลค่าและอาจจะสามารถไปใช้ประโยชน์กับมะพร้าวได้มากขึ้นด้วยค่ะ รวมทั้งอาจจะใช้ประโยชน์ทั้งในภาคครัวเรือนและภาคอุตสาหกรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ต่อมาจะเป็นวัตถุประสงค์ของการวิจัยครั้งนี้นะคะ ข้อหนึ่งเลยค่ะ ก็คือเพื่อนำวัตถุดิบที่มีอยู่ในท้องถิ่นมาทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ สอง ผลที่ได้จากการศึกษาครั้งนี้จะได้เป็นผลิตภัณฑ์น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นที่สามารถนำมาใช้ในภาคครัวเรือนและในภาคอุตสาหกรรมได้ค่ะ สาม เพื่อศึกษาอายุการเก็บรักษาของน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนั่นเองค่ะ
ต่อมานะครับก็มาในส่วนของขอบเขตการวิจัยนะครับ ขอบเขตการวิจัยมีตัวแปรต้น ตัวแปรตาม ตัวแปรควบคุม ตัวแปรต้นคืออุณหภูมิ ตัวแปรตามก็คือการเปลี่ยนแปลงของลักษณะทั่วไป สี และกลิ่นของน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น แล้วก็ตัวแปรควบคุมคือปริมาณเนื้อมะพร้าว ปริมาณน้ำ ปริมาณของน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะครับ
ค่ะ ในส่วนของเอกสารที่เกี่ยวข้องนะคะ มะพร้าวเป็นพืชยืนต้นชนิดหนึ่ง อยู่ในวงปาล์มและเป็นสปีชีส์เดียวกับสกุลโคโคสค่ะ ใบจะมีลักษณะเป็นใบประกอบขนนก ผลประกอบด้วยเอพิคาร์ปคือเปลือกนอก ถัดข้างในจะเป็นมีโซคาร์ปหรือใยมะพร้าว ถัดไปข้างในจะเป็นส่วนของเอนโดคาร์ปหรือกะลามะพร้าว ซึ่งส่วนของเอนโดคาร์ปจะมีรูสีคล้ำอยู่สามรูสำหรับการงอกนั่นเองค่ะ ถัดจากส่วนเอนโดคาร์ปเข้าไปจะเป็นส่วนเอนโดสเปิร์มหรือที่เรียกกันว่าเนื้อมะพร้าว ภายในมะพร้าวจะมีน้ำมะพร้าวค่ะ ซึ่งส่วนของน้ำมะพร้าวนี้ก็คือเอนโดสเปิร์มที่เป็นส่วนของของเหลวนั่นเองค่ะ ประโยชน์ของน้ำมันมะพร้าวนะคะ บทบาทของน้ำมันมะพร้าวต่อสุขภาพ การรักษาสุขภาพให้แข็งแรง น้ำมันมะพร้าวเป็นโมเลกุลขนาดเล็ก จึงถูกย่อยง่ายและเคลื่อนที่เร็วไปตามของเหลวในร่างกายค่ะ จึงเป็นที่นิยมที่ใช้หุงต้มอาหารสำหรับคนที่มีปัญหาในการย่อยไขมัน และยังใช้เป็นสูตรน้ำนมเพื่อให้ไขมันที่จำเป็นแก่เด็กทารก และเพื่อช่วยในการดูดซึมแคลเซียมและแมกนีเซียม ซึ่งจำเป็นต่อการพัฒนากระดูกค่ะ บทบาทของน้ำมันมะพร้าวต่อความงามค่ะ ซึ่งช่วยในเรื่องดังต่อไปนี้ รูปร่างได้สัดส่วนไม่อ้วนแต่แข็งแรง น้ำมันมะพร้าวที่เราบริโภคเข้าไป สามารถเปลี่ยนเป็นพลังงานได้ทันที จึงไม่มีไขมันสะสมในร่างกาย อีกทั้งยังกระตุ้นให้ต่อมไทรอยด์ทำงานดีขึ้น จึงนำเอาไขมันที่ร่างกายสะสมไว้ก่อนหน้า ไปใช้เผาผลาญให้เกิดพลังงานได้ทันทีค่ะ ค่ะ ต่อมาจะเป็นในเรื่องผิวสวยนะคะ ผิว ผิวสวยได้อย่างไรดังนี้ค่ะ ผิวนุ่มและเนียน ปกติผิวหนังจะสูญเสียความชื้นเพราะถูกแดด ลม น้ำมันมะพร้าว จะมีคุณสมบัติเป็นสารรักษาความชุ่มชื้นหรือว่ามอยเจอไรเซอร์ เพื่อช่วยผิวหนังนุ่มและเนียนค่ะ ช่วยป้องกันและรักษาฝ้าและกระ อนุมูลอิสระเป็นตัวการอันดับหนึ่งของการเกิดฝ้าและกระ วิตามินอีในมะพร้าวจะทำหน้าที่ทำลายอนุมูลอิสระนี้เองค่ะ ผมงาม น้ำมันมะพร้าวมีคุณสมบัติเป็นตัวเพิ่มล็อกความชุ่มชื้น อีกทั้งยังมีสารปฏิชีวนะจากโมโลโนลิน และสารอนุมูลต้านอนุมูลอิสระจากสารโทโคทรินอลในวิตามินอี จึงมีส่วนทำให้ผมงามจากคุณสมบัติต่อไปนี้ค่ะ ช่วยปรับสภาพของผม ช่วยรักษาสุขภาพของหนังศีรษะ ช่วยเส้นผมมีสุขภาพดีค่ะ มาต่อที่งานวิจัยที่เกี่ยวข้องกันค่ะ ค่ะ มีงานวิจัยหลายชิ้นพัฒนาวิธีการทางเลือกใหม่ เกี่ยวกับการสกัดน้ำมันมะพร้าวให้ได้คุณภาพและปริมาณผลผลิตสูงด้วยวิธีการสกัดเย็น เริ่มต้นจากแมคลอนและคณะ พบว่าการสกัดน้ำมันมะพร้าวด้วยเอนไซม์ผสมระหว่างแอลฟาไมเลส โพลิกาแลคทิโลเนส และเอนไซม์โปรตีเอสในเนื้อมะพร้าวบดเปียก ให้ผลผลิตน้ำมันมะพร้าวที่มีคุณภาพสูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ และต่อมา ซูฮาดิโยโบได้ประยุกต์ใช้ยีสต์ขนมปังเพื่อเป็นแหล่งของเอนไซม์ในระหว่างการหมักปกติ พบว่าสามารถเพิ่มผลผลิตขึ้นได้สูง ชีแมนและคณะศึกษาผลการเติมกรดอะซิติกในปริมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ พบว่าสามารถเก็บเกี่ยวน้ำมันที่มีคุณภาพดีได้ ห้าสิบแปดจุดสาม ถึง หกสิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ และต่อมานะคะ ซีเมนและคณะพบว่าสามารถเพิ่มผลผลิตได้ถึง เจ็ดสิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อมีการผสมเอนไซม์เซลลูโลส แอลฟาอะไมเลส โพลีกาแลคโตเนส และโปรตีเอสอย่างละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ค่า พี เอช เจ็ดจุดศูนย์ และอุณหภูมิ หกสิบ องศาเซลเซียสค่ะ ต่อมาได้เริ่มมีการพัฒนาการสกัดน้ำมันมะพร้าวด้วยวิธีการหมักโดยใช้จุลินทรีย์บริสุทธิ์ ซึ่งจากการศึกษาอย่างต่อเนื่องของชีเมนเนี่ย ชีเมนและคณะพบว่าเมื่อมีการเติมเชื้อบริสุทธิ์แลคโตบาซิลลัสชั่วโมง <coughs> ขออภัยค่ะ แพทาเรียม หนึ่งศูนย์สี่หนึ่งหนึ่ง แอมลงไปจำนวน ห้าเปอร์เซ็นต์ ในระหว่างการหมักอุณหภูมิ สี่สิบ องศาเซลเซียสเป็นเวลา สิบ ชั่วโมง สามารถเพิ่มประสิทธิภาพการสกัดได้ผลผลิตสูงสุดถึง เก้าสิบห้าจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
ต่อมานะครับเป็นภาพวิธีการดำเนินงาน หนึ่ง กระเทาะมะพร้าวจำนวนสามลูก สอง ขูดมะพร้าวด้วยกระต่ายขูดมะพร้าว สาม ได้เนื้อมะพร้าวประมาณหนึ่งกิโลกรัม สี่ นำน้ำต้มสุก หนึ่งจุดสอง ลิตรเทลง ในเนื้อมะพร้าวและสกัดเอาน้ำกะทิ ห้า นำเอาน้ำกะทิใส่ในถุงร้อนจำนวนสองถุง หก นำเอาน้ำกะทิใส่ในถุงร้อนจำนวนสองถุงมาแขวนไว้ ในที่ร่มในบ้านเพื่อสังเกตการแยกชั้น เจ็ด หลังจากทิ้งไว้สองคืนจะได้ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น แยกจากไข่กะทิใช้เข็มที่สะอาดเจาะออกมา และแปดจะได้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นออกมาครับ
การดำเนินงานขั้นตอนต่อมาจะเป็นการทดลองการเก็บรักษาน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ ซึ่งอันดับแรกเมื่อเราได้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นมาแล้ว เราก็จะนำน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น มาแบ่งออกเป็นสามขวดค่ะ ขวดละ ห้าสิบ มิลลิลิตร และเราจะนำน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นไปเก็บในที่ที่อุณหภูมิแตกต่างกัน สาม อุณหภูมิค่ะ ได้แก่อุณหภูมิห้อง อุณหภูมิ สามสิบห้า องศาเซลเซียส และอุณหภูมิ สี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ซึ่งหลังจากนั้นเราจะทำการสังเกตการเปลี่ยนแปลงเป็นระยะเวลา แปด สัปดาห์ และในทุกๆสัปดาห์เราก็จะนำ เราก็จะทำการบันทึกผลการทดลองลงไปในแบบบันทึกผลการทดลองค่ะ
ค่ะสำหรับตารางที่ หกจุดหนึ่ง นะคะ จะเป็นตารางแสดงผลการเปลี่ยนแปลงของน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ที่อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส เป็นเวลา แปด สัปดาห์ค่ะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงของ ลักษณะทั่วไป สีและกลิ่นนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นตารางที่ หกจุดสอง ค่ะ ซึ่งเป็นตารางที่แสดงผลการเปลี่ยนแปลงของน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ที่อุณหภูมิ สามสิบห้า องศาเซลเซียส เป็นเวลา แปด สัปดาห์นะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงของลักษณะทั่วไปและสีค่ะ แต่จะเริ่มมีกลิ่นหืนในช่วงสัปดาห์ที่ หก เป็นต้นไปค่ะ และสำหรับตารางสุดท้ายนะคะ ตารางที่ หกจุดสาม ค่ะ แสดงผลการเปลี่ยนแปลงของน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ที่อุณหภูมิ สี่สิบห้า องศาเซลเซียส เป็นเวลา แปด สัปดาห์ค่ะ ซึ่งเราจะพบว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงของลักษณะทั่วไปและสีนะคะ แต่ จะเริ่มมีกลิ่นหืนในสัปดาห์ที่ สี่ และจะมีกลิ่นไม่พึงประสงค์ในสัปดาห์ที่ เจ็ด เป็นต้นไปค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการสรุปผลการวิจัยนะคะ ซึ่งจากการทดลองจะเห็นได้ว่าสามารถเก็บน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นที่อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสได้ โดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงของลักษณะทั่วไป สี และกลิ่นนะคะ แต่ในการเก็บรักษาที่อุณหภูมิที่ สามสิบห้า องศาเซลเซียส และ สี่สิบห้า องศาเซลเซียสนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงของกลิ่นค่ะ ดังนั้นจึงสรุปได้ว่าเราสามารถเก็บน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นได้นานที่สุดนะคะ โดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงในอุณหภูมิที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส หรืออุณหภูมิห้องนั่นเองค่ะ
สุดท้ายมาที่ข้อเสนอแนะกันนะคะ ข้อเสนอแนะในการนำผลการศึกษาไปใช้ จากการศึกษาเรื่องน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ผู้วิจัยพบว่าน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น สามารถเก็บรักษาได้ดีที่สุดในอุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศา โดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงของลักษณะทั่วไปสีและกลิ่นเลยค่ะ ต่อมาจะเป็นข้อเสนอแนะในการศึกษาครั้งต่อไปนะคะ จากการศึกษาเรื่องน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น พบว่าน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น เป็นน้ำมันที่สามารถผลิตได้เองจากวัตถุดิบที่มีอยู่ในท้องถิ่นค่ะ ทั้งยังมีวิจัยต่างๆหลักฐานที่สื่อถึงประโยชน์ไม่ได้มีโทษต่อร่างกายอย่างที่ทุกคนเข้าใจกันเลยค่ะ และสามารถนำไปปรุงอาหารได้หลากหลาย ดังนั้นหากจะได้มีการวิจัยต่อถึงการนำประโยชน์ด้านอาหารมากขึ้นก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีค่ะ นอกจากหากนอกจากนี้หากได้ศึกษาเพื่อยืนยันเพิ่มเติมต่อประโยชน์ต่อร่างกาย ความไม่เป็นโทษ ความไม่เกี่ยวข้องกันกับโรคเรื้อรังร้ายแรงต่างๆ อย่างเช่นโรคไขมันในหลอดเลือดสูงก็นับจะเป็นสิ่งที่น่าสนใจอย่างยิ่งค่ะ ที่ควรจะได้รับการศึกษาพัฒนาต่อยอดไปอีกด้วย ค่ะ และก็สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ